สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา ตรงเลยครับ เมื่อคืนนี้เดินทางมาจาก กรุงเทพออกจากกรุงเทพประมาณ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับนะ ก็มาจอดนอนแถวนครนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิอ่าแถวแถวแถวประมาณ อ่า นครไอสุราษฎร์อ่ามาจอดนอนแถวสุราษฎร์นะครับ อ่านอนสัก สามสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขับต่อมานะครับ เพราะว่า ไม่ชินทางนะ และต้องขอขอแจ้งเตือนแล้วกันสำหรับคนที่ตั้ง จี พี เอส อ่า Google นะนำทางเนี่ย อย่าไปกดตั้งประหยัด พลังงานประหยัดน้ำมันนะครับ มันงั้นไม่งั้นเนี่ย มันพาเราเข้า เอ่อเข้าสวนยางลัดเลาะไปตามสวนนะครับโอ้เมื่อคืนเสียวมากนะครับโอ้โหแบบเราก็ดันไปกดตั้งเราก็แปลกใจเอ๊ะไอ้ทางตรงทำไมไม่ยอมไป มันทำไมให้โค้งอ๋อมันโค้ง มันมันตัดนะครับ มันตัดกลางระหว่างถนนมาทะลุออกอีกถนนอีกฟากหนึ่งนะครับ คือวิ่งผ่าสวนยางชาวบ้านเข้ามาเลยตามที่รถสำรวจ Google เขาไปสำรวจเนาะโอ้เป็นเป็นอะไรที่แบบ มันถ้าเป็นสามชายแดนจังหวัดภาคใต้นี่คง
อีกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
ไม่รอดนะครับ แต่พอดีมันอยู่ในเขตของยังไม่ได้อยู่ในสามชายแดนจังหวัดภาคใต้ก็เลยไม่อันตรายก็เลยไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ นะโอ้นะครับก็แจ้งเตือนนะครับสำหรับใครที่ตั้ง จี พี เอส อ่ะเป็น Google อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็อย่าไปตั้งค่าประหยัดน้ำมันนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
นะ มันก็จะ ทำให้เราประหยัดน้ำมันจริง
แล้วกลับรถ
แต่ว่าทางไปมันน่ากลัว มันไม่ไม่ค่อยชินไอเราเห็นอยู่ทางที่เราเคยวิ่งมันวิ่งตรงได้ แต่ว่าพาเราลัดเลาะ เออมันก็เลย มีปัญหาในการ โอ้โหต้องกลับรถนะครับ ต้องสปีดต้นในการกลับรถนิดนึง ต้องเข้าสุราษฎร์นะครับต้องกลับรถเข้าสุราษฎร์
กลับรถ
กลับรถนะครับกลับ นี่ออกมาออกมาจากอำเภอฉวางนะครับนะ ดูงานเสร็จแล้วเป็นบ้าน ที่เขาอยู่ในสวนยางนะครับโอ้ยทำไมเขาขับกันช้าขนาด
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง แล้วเป็นกิโลเมตร
อ่าคือวงเลี้ยวเราแคบนะครับเราก็เลยวนรอบเดียวเข้าได้เลยนะ เส้นนี้เขาก็จะให้บังคับจำกัดความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ล็อก จี พี เอส เอาไว้ครับ จะได้ไม่ ไม่เกินหรือว่า จี พี เอส ของเรามันล็อกแล้วมันเหยียบเกิน เก้าสิบ มันคือเกินเลยนะครับ ถ้าเหยียบขึ้นก็ขึ้นเลย เมื่อสักครู่ไปนะครับ แถวอำเภอฉวางนะครับ ถ้าใครอยากจะมาอยู่มีผ่านแม่น้ำตาปีนะครับ น้ำสวยนะครับ ห่างจากแม่น้ำตาปีไม่เยอะ แต่อำเภอฉวางเป็นอำเภอเล็กๆนะครับนะก็เหมือนอำเภอทั่วๆไปของจังหวัด นะก็มีอบตอบตมีโรงพยาบาลประจำอำเภออะไรครับ เล็กๆน้อยๆ นะส่วนใหญ่เป็นสวนยางนะ ราคาที่ดินสวนยางเมื่อกี้ถาม ถามชาวบ้านนะพอดีไปดูบ้านเขานะครับ แล้วเขาก็มีละแวกมีสวนยาง ก็ถ้าเป็นคนในพื้นที่หรือคนที่อยู่ภาคใต้ หรืออยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นคนนอกพื้นถิ่น ถ้ามาอยู่ทางนี้นะราคา ไร่ละสามแสนมีต้นยางพร้อมให้กรีดด้วยนะขายพร้อมสวนยางเลย นะครับ เราก็สามารถมาตัดต้นยางออกแล้วปลูกบ้านได้ แต่ค่อนข้าง คือถ้าคนไม่ชินพื้นที่ผมว่าเสียว คือบรรยากาศกลางคืนเขาบอกว่าเงียบนะ ก็เงียบ เพราะมันไม่มีรอบรั้วขอบชิดนะครับ สวนยางมันก็ไม่มีรั้วเนาะนอกจากเราจะมาทำเองอะไรเงี้ยครับ ก็มีอย่างเดียวที่จะป้องกัน ดูแลกันได้ดีที่สุดก็คือเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านนะครับ ก็ก็จะสบายใจ นะเขาขายไร่ละสามแสนไม่ใช่เขาขายไร่เดียวนะ <laughs> ต้องซื้อห้าไร่ขึ้นไปสิบไร่ขึ้นไปนะครับ ถึงจะถึงจะราคาอาจจะลดลงมานะครับ แต่อันนี้ก็หมายถึงว่าต่อไร่เฉลี่ยประมาณไร่ละสามแสนบาท นะครับนะก็ต้องหาเงินสัก อยากได้สิบไร่ก็สักล้านนะครับต้องหาเงินล้านมานะแล้วก็มาปลูกบ้านเมื่อกี้บ้านแถวเนี้ย โดยทั่วไปแถวนี้มันเป็นฝนเนาะมันมีแค่สองฤดูมีฝนกับลมพายุมรสุมเนี่ยทีเนี้ยไอ้บ้านที่ปลูกลักษณะทรงโมเดิร์นเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะเมื่อกี้บ้านลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ย ช่วงปกติมันดูสวยงามนะแต่ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันน่ากลัวเพราะบางที เวลาปลูกบ้านเนี่ยครับไม่ได้ดูทิศทางลมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะหันบ้านเนี่ย ลมมันเปลี่ยนทิศทุกฤดูนะมันก็กำกำหนดไม่ได้ไอ้บ้านทรงไทยทรงจั่วเรานี่ safe สุดแล้วนะครับแล้วแถวเนี้ยหลังคาบ้านเขาถ้าเป็นบ้านทรงทรงทรงจั่วทรงไทยสามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะ เขาก็จะไม่แบบเป็นทรงสูงเหมือนทรงสุโขทัยแถวอยุธยาอันนั้นมันสูงมันสูงนะครับมันสวยงามมันดูโปร่งโล่งสบายแต่ทางเนี้ยมันเป็นช่วงเป็นเป็นพื้นที่ที่มีลมมรสุมเขาก็จะหลังคาก็จะไม่สูงก็จะเป็นทรงจั่วปกติและพื้นฐานนะครับหลังคามันจะงุ้มหน้างุ้มหลังเนาะ แต่ถ้าเป็นทรงโมเดิร์นเนี่ยทรงหมาแหงนเนี่ยนะครับ เวลาลมมันเข้าเนี่ยนะครับ หลังคาอาจจะไม่เสียหายแต่น้ำฝนนะน้ำฝนมันจะเข้าไปตาม ครอบหลังคาแล้วก็ไปลงฝ้าเพดานภายในบ้านนะครับคือถ้าทำไม่ดีช่างปิดไม่สนิทเนี่ย ยังไงน้ำก็เข้านะครับนะยังไงน้ำก็เข้า ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็เขาก็บอกอยู่แล้วว่าผมก็อธิบายครับแล้วแหละว่า เอ่อไอการเคลมประกันนะครับเคลมได้ในส่วนของเรื่องของความเสียหาย เราก็มองว่าเป็นยาแนวครอบหลังคาชำรุดเพราะบางทีเนี่ยเวลาช่างเนี่ย บ้านหลังนี้เขาก็ทำไม่นานทำได้แค่สามสี่ปีเองนะครับ ปีที่มามาเจอปีที่แล้วนี่เองเริ่มปีปีที่แล้วเข้าปีที่สี่เนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับ เริ่มมีปัญหาก็คือ น้ำฝนเข้าบ้านนะครับ เข้าจากเวลาลมพัดแรงลมมันเข้าย้อนเก็บ กับหลังคากระเบื้อง ซึ่งเขาซึ่งเขาทำเป็นหลังคากระเบื้องทีเนี้ย ไอช่องรอยต่อของแผ่นกระเบื้องลอนคู่เนี่ยครับมันยิ่งไหลมันยิ่งมีช่องว่างเยอะนะ เออถ้าบางทีส่วนใหญ่จะเห็นไอหลังคาทรงโมเดิร์นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นหลังคาเมทัลชีตไปเลยนะครับ มันก็จะ ประหยัดเรื่องของราคาวัสดุด้วยนะครับ หลังคาเมทัลชีตมันทำง่ายเนาะเดี๋ยวนี้มันมีหลังคาเมทัลชีตที่มันเป็นปิงปองมันก็หนานะครับ แล้วมันก็แผ่นเป็นแผ่นเดียวแผ่นยาวเลยนะครับ มันไม่มีรอยต่อหลายแผ่น มันมีรอยต่อแค่เฉพาะแผ่นเท่านั้นเองนะครับ มันก็น่าจะ safe กว่า แต่ตรงเนี้ย ของเขาเนี่ยเวลาฝนมันเข้าบ้านลงมาแล้วเนี่ย มันก็ลงที่ฝ้าเพดานเนาะไอ้ฝ้าเพดาน ถ้าไม่ใช่เป็นฝ้าเพดานที่ลงทุนนิดนึงมีฟอยล์อ่ะถ้ามีฟอยล์มันก็จะไม่ทะลุลงฝ้าเราได้ง่าย ๆนะครับนะแต่ทีเนี้ยพอไม่มีฟอยล์เป็นแค่ฝ้ายิปซัม กระดาษทั่วไปนะครับ ก็คือก็ safe ตามพื้นที่บางที สั่งผู้รับเหมาแล้วเราไม่ได้คุมงานนะหรือว่าให้ผู้รับเหมาคุมทำบ้าน นะครับ ก็ ก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือได้บ้านสวยจริงแหละ ทรงดีทรงสวยงาม แต่วัสดุมันไม่ได้เออแล้วก็หลังคา จริงอ่ะก็ไม่เข้าใจทำไมช่างไหนๆก็ทำแล้วระหว่างหลังคากระเบื้อง เมทัลชีตเนี่ยเจ้าอาจจะเป็นเพราะเจ้าของบ้านอยากจะ save ด้วยก็ได้ว่าถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีต มันแพงกว่าอ่าแต่ว่ามันจบมันสวยกว่าอะไรเงี้ย ครับชาวชาวบ้านเขาก็เลยเลือกเอาเป็น หลังคากระเบื้อง อาจจะมองว่า มันถูกอ่ามันถูกแผ่นละกระเบื้องแผ่นละสี่สิบกว่าบาทถนนใหญ่คือถนนใหญ่ก็คือเป็นหมายเลขสี่สิบเอ็ดถนนใหญ่คือถนนใหญ่ก็คือเป็นหมายเลขสี่สิบเอ็ดดูเสาหลักเมืองให้นะครับ นะ อยากจะมาทำสวนยางนะ ถ้าทำทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ไม่มีอะไรให้เที่ยวนะครับ ก็มีแค่แม่น้ำปิงไอ้แม่น้ำตาปี มันก็ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะส่วนใหญ่ถ้าคนขึ้นเครื่องบินมาลงที่สุราษฎร์แล้วก็ เนี่ยประมาณนี้ถ้าถ้ามีตังค์เนาะถ้ามีตังค์ มาซื้อไว้ นะ แต่ทีเนี้ยทางนี้ไม่มีฤดูหนาวแค่นั้นเองนะครับ มาทางใต้เนี่ย ตัดตัดหาไม่ต้องซื้อเสื้อกันหนาวใส่เลย มีแต่เสื้อกันฝนเสื้อกันลมแค่นั้นเองนะครับนะเพราะว่าทางใต้เขามีแค่สองฤดูนะ ฤดูฝนฤดูร้อนกับฤดูฝนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าอยากจะได้อากาศดี อากาศสบายสบายนู่นนะครับ ได้ได้สามฤดูเลย น้ำหลากน้ำแรงน้ำท่วมแต่ก็ และก็ฤดูหนาวเนี่ยก็ขึ้นทางเหนือเลยนะครับ ทางเหนือ ถ้าแถวที่ดินตอนนี้ทางเหนือเนี่ยที่นงที่นาตอนนี้กำลังชาวบ้านมีนายทุนไปกว้านซื้อแล้วก็แบ่งขายเป็นล็อกแล้วนะครับทำเป็นล็อกจัดสรรให้ นะแต่ก็เวลาไปซื้อเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบใจร้อนไปรีบซื้อแล้วครับ เพราะว่าเขาทำเป็นแค่ล็อกจัดสรรเขายังไม่วางระบบ สาธารณูปโภค ยังไม่วางแผนแปลนถนนเลยนะเออเขาวางแปลนถนนไว้อยู่ แต่เขายังไม่วางระบบไอตัวท่อน้ำทิ้งระบบประปาระบบ ทางเดินไอท่อน้ำทิ้งอ่ะเออระบบสาธารณูปโภคอ่ะของหมู่บ้านยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ทำเป็นล็อกไว้ละล็อกหนึ่งก็ประมาณห้าสิบ ตารางวาเขาก็ขายกันอยู่ สามแสนบ้างสองแสนบ้างนะครับ แล้วแต่ทำเลแล้วแต่ แล้วแต่ไอสถานที่ตั้งนะครับ บางทีก็ออกจากหมู่บ้านไปหน่อยนึงหรือออกนอกเมืองไปนะครับ แล้วก็ไฟฟ้ายังไม่ตั้งเสานะ ถ้าใครคิดจะไปซื้อไว้เก็งกำไรอ่ะได้ แต่ถ้าซื้อเพื่อจะไปอยู่เลยเนี่ยต้องทำใจนิดนึงนะครับหนึ่งยังไม่มีการขอไฟ เสาไฟยังไม่ตั้ง นะครับ ระบบสาธารณูปโภคยังไม่ขุดนะครับ แต่ว่าถมที่ถมทาง วางบล็อก กันเอาไว้ขายแล้วนะครับ และทีนี้ โฉนดนะครับโฉนดที่นามันเป็นโฉนดแปลงใหญ่มีเจ้าของหลายคนนะครับ ทีนี้ถ้าซื้อเนี่ยต้องรีบทำเรื่องเลยนะครับทำเรื่อง ออกโฉนดทันทีนะครับ อย่าปล่อยไว้ไม่ใช่บอกว่าเอาผ่อนบางทีในบางโครงการเนี่ยเขาบอกว่า ผ่อนก่อนนะครับผ่อนไปก่อนเดือนละพันสองพันไปเรื่อยๆ จบแล้วค่อยมาโอนนึกออกไหมครับ ซึ่งเราก็จะไม่เห็นเรารู้ว่ามีโฉนดก็จริง เห็นโฉนดก็จริง แต่ทีนี้โฉนดเรามันเป็นแปลงมันเป็นแปลงใหญ่ แต่ว่าในในในแปลงนั้นน่ะโฉนดอะ มันมีมันมีเจ้าของหลายคน เพราะว่าเขาเป็นที่นานะครับ เวลาเขาเซ็นเขาแบ่งกันเนี่ยโอ้ยมันวุ่นวายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาจะมาโอนเฉพาะบล็อกเราเฉพาะแปลงเราเนี่ยเขาไม่ทำให้นะบางทีเขาไม่ชอบด้วยซ้ำไปที่เราจะ มาซื้อเงินสดมีเงินสดไปอ่ะเป็นคนเก็บเงินมาแล้วทั้งชีวิตนะอยากจะได้ที่สัก ห้าสิบตารางวา ไว้ปลูกบ้านเดี่ยวหลังเล็กๆสักหลังเออ เออเอาไว้อยู่ตอนเกษียณเนี่ย ทำไม่ได้เลยนะครับทำไม่ได้เลยนะครับต้องต้องบอกก่อน นะถ้าจะเอาอย่างนั้นเนี่ยถ้าอยากจะได้ที่อย่างนั้นไปซื้อที่ที่เป็นที่ดินที่เป็นที่เขา ตัดล็อกขายที่เป็นที่แปลงใหญ่เลยอันเนี้ยจะง่ายกว่าจะสร้างบ้านได้เร็วกว่าซื้อเป็นไร่เลยครับไร่หนึ่งตอนนี้ก็ ถ้าเป็นที่นา ก็ประมาณไร่ละ สองแสนนะครับที่นา ที่นาที่ทำนาปีทำนาปังทำนาได้สองฤดูเลยนะนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะอยู่ลึกนิดนึงถ้าเป็นคน ที่เอ่ออายุเยอะอยากจะอยู่ใกล้โรงพยาบาลโรงหมอไม่ห่างไกลจน เกินไปนะ ถ้าขับรถเป็นก็ไม่ไกลหรอกแล้วตอนนี้ก็ผมก็เห็นไลน์แมนก็วิ่งส่งอาหารกันได้ทั่วพื้นที่แล้ว ทุกจังหวัดมีไลน์แมนแล้วก็ ถามว่าไกลจากในเมืองก็แล้วแต่ทำเลที่ตั้งนะครับแต่ละที่นะครับบางทีเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นที่นาหลังหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับนะถ้าเราอยากจะได้ที่อย่างนั้นอยากจะทำประเภทว่าโคกหนองนาน้อยอะไรเงี้ยที่สักสามไร่อ่าขุดคลองไส้ไก่ขุดบ่อเลี้ยงปลา กะจะปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างเล่นๆเพื่อจะอยู่บ้านปลายปลูกบ้านหลังละห้าแสนอะไรเงี้ยบ้านชั้นเดียวโครงเหล็กยกสูงอะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับตอนนี้ขอให้มีตังค์นะครับก็เดี๋ยวนี้มันมีทั้งบ้านน็อกดาวน์บ้างนะครับแล้วก็บ้านสำเร็จรูปยกไปตั้งได้เลยนะครับขอให้มีที่ดินเป็นของตัวเองอะนะจะไปตั้งเมื่อไหร่สร้างเมื่อไหร่ทำได้ทันทีนะครับถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ถ้าเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่หน่อยก็จะเห็นแบบไปดีไซน์ทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ซื้อตู้คอนเทนเนอร์จากท่าเรือนะครับตู้เก่าเขา ขนาดสี่สิบฟุตนะสี่สิบฟุตนี่ก็ใหญ่นะเอาสักสามฟิตสามสิบก็ได้เอาสามสิบ ตู้สามสิบฟุตมาต่อกันก็ไม่ใช่สิ ตู้ตู้มันหกเมตรสิบเมตรเออ เออประมาณเนี้ยเออไอ้สามสิบสามสิบฟุตนี่มัน มันแค่ไม้บรรทัดมันก็ หนึ่งฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัดเนาะสามสิบไม้บรรทัดอ่ะประมาณนี้เขาก็จะไปซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งนะครับก็มาเจาะมาบางทีตู้คอนเทนเนอร์สำเร็จรูปก็มีแต่แต่มันอันตรายตรงที่ตู้มันร้อนนะครับถ้าทำไม่ดีเหมือนฝรั่งคือของฝรั่งเขาเนี่ย เขาทำ เพื่ออยู่อาศัยได้จริงๆเขาจะมียิงโฟม กันเสียงด้วยเขาจะบุโฟมข้างใน คือเขาทำดีอ่ะแต่ของไทยเราทำไม่ถึงนึกออกไหมครับ เราทำตามงบเราทำแบบ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะช่างไม่ได้เป็นคนอยู่เจ้าของบ้านเป็นคนอยู่นะครับนะนะมันก็ต้องดูที่งบด้วยถ้าเราอยากจะได้แบบโหแบบ แบบแน่นตึบเลยผมแนะนำสร้างเอาดีกว่านะครับอย่าไปซื้อนอกดาวน์นอกดาวน์มันไอ้อย่าไปซื้อประเภทประเภทเอ่อบ้านตู้คอนเทนเนอร์ที่เขาทำสำเร็จเป็นบ้านทำเป็นทรงอะไรครับเราไม่ผนังอ่ะเขาไม่ได้อัดโฟมไม่ได้ทำเหมือนฝรั่งไม่ได้เดินสายไฟดีเหมือนของฝรั่งเขานะครับเราทำเป็นประเภทว่าเห็นเขาทำก็ทำบ้างนะครับนะมันก็จะ ไม่ค่อยดีนะหรืออาจจะอยู่แล้วมันร้อนอยู่ไม่สนุกหรอกเวลาฝนตกทีนึงก็เป้งปังเป้งปังอ่าเหมือนอะไรกระทบหลังคาเหมือนเหล็กเหมือนเราจะหูอื้อเอานะครับดังนั้นเนี่ยก็เลือกเอาครับนะหาเงินวัยเกษียณเนาะผมว่าถ้ามีสักล้านหนึ่งอะไรเงี้ย ไปซื้อที่ ที่นาขอซื้อเขาไอ้ที่นาเขาก็ไม่ได้ขายให้เราเป็นไร่เลยสินะเขาก็อยากซื้อคือชาวนามีมีโฉนดห้าไร่อย่างเงี้ยเขาก็อยากขายยกคือไม่อยากทำนาแล้วไม่อยากรับผิดชอบแล้วมาแบ่งขายให้เราถ้าไม่สนิทกันจริงๆไงเขาคงไม่แบ่งที่ติดถนนให้เรานึกออกไหมที่ติดถนนมันก็จะแพงแต่ถ้าเราซื้อทั้งแปลงห้าไร่สิบไร่เนี่ย มันก็ได้แปลงใหญ่เอ่อ ถ้ามีตังค์เราอาจจะ แบ่งส่วนหนึ่งให้เขาทำให้เขาเช่าทำนาไปเราก็เอาแค่ แค่เราจะทำที่อยู่สักไร่หนึ่งเออ หรือเวลาหรือหรือถ้าเอาแบบลงทุนแต่พอตัวก็ถมที่แค่ที่จะปลูกบ้านไม่ต้องถมเต็มไร่นึกออกไหมครับเพราะที่นามันเป็นที่ที่ลุ่ม ถ้าไม่ถมดินก็อยู่ไม่ได้เลยเนี่ยหน้าฝนหน้าน้ำมันน้ำมันก็ขัง มันก็ดินมันก็จะฉ่ำนึกออกไหมครับก็ต้องแบ่งล็อกว่าที่สักห้าสิบตารางวาไว้ปลูกบ้านที่เหลือก็เป็นทุ่งนาว่าเอาไว้มองตอนเช้าเออประมาณนี้ถ้าเราไม่ทำนาก็ ปล่อยให้เขาเช่าทำนาปีหนึ่งก็ เขาก็ปีหนึ่งก็ปีละหมื่นนะทำนาเนี่ยเออแล้วแต่ด้วยบางทีตกลงกันแบ่งข้าวให้เรากินบ้างอะไรเงี้ยเราก็เราเอาข้าวไปขายเองอะไรเงี้ยแบ่งข้าวสักสิบกระสอบอะไรเงี้ยสิบกระสอบปุ๋ยนะครับนี่ประมาณนี้บางทีถ้าเขาแบ่งข้าวก็ขายก็แบ่งข้าวเออถ้าเราจะเอาเงินเราก็ไม่ต้องแบ่งข้าวเขาก็ซื้อข้าวเขากิน อย่างนี้ก็ทำได้นะครับนะนะเพราะทางเพราะตอนนี้ทางเหนือเนี่ยเขากำลัง ปลูกข้าวออร์แกนิกนะถ้าเราเลือกจะทำข้าวมีราคาก็ทำข้าวออร์แกนิกนะครับเพราะว่าที่ เชียงรายแม่สายอ่า แล้วก็มันใกล้ แหล่งน้ำแล้วก็ทำนี่ทำนบทำนบน้ำคลองชลประทานนะครับก็เลยทำนาได้สองครั้งนะครับ ตรงนาที่เขาทำสองครั้งก็ปลูกข้าวเจ้าสองรอบประมาณนี้นะครับไม่ก็ปลูกข้าวญี่ปุ่นขาย นะครับก็ทำได้ นะ ส่วนที่ทางภาคใต้เนี่ยดูแล้วไม่มีนาข้าวเลยนะ มีแต่สวนผลไม้อ่ามีสวนยางมีสวนปาล์มน้ำมัน สวนยางพารานะครับ สวนอินทผลัม ก็ไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่เพราะต้นอินทผลัมกับต้นปาล์มน้ำมันนี่มันคล้ายๆกัน <laughs> บางทีเข้าใจผิดนะครับเออนะครับแต่ว่าเวลามันออกดอกออกผลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับอินทผลัมตอนนี้ก็กิโลละเป็นร้อยสองร้อยนะเออ นะก็คนก็นิยมแต่ไม่รู้ว่าตลาด ตลาดที่คนกินนิยมกันน่ะ ที่ไหนเพราะตอนเนี้ย มันก็จะออกเป็นฤดูของมันเหมือนกันนะครับฤดูอินทผลัมเนี่ยนะครับมันก็ คือราคามันสูงนะครับเราก็ไม่ได้ มีกำลังที่จะซื้อกินมากิโลกิโลละสองสามร้อยบางที กินกินมันบางทีซื้อไม่เป็นมันเป็นผลไม้ที่ยังใหม่อยู่เพราะปกติเราจะกินอินทผลัมแห้งเนาะ เออแต่ว่ามากินอินทผลัมสดเนี่ย <coughs> บางทีมันไม่สุกบางทีมันยังไม่แก่เขาก็เก็บมาขายมันดูสวยเป็นพวง มันก็จะเสียความรู้สึกมันฝาดไงครับเออมันฝาด เออหรือบางทีเก็บออกจากต้นใหม่ๆมันก็กินมันก็ไม่หวานเพราะว่ามันยังไม่ลืมต้น มันก็เหมือนผลไม้ทั่วไป นะบางทีคนอยากจะปลูก ก็ไปซื้อต้นอินทผลัมมาแถวสุพรรณเห็นสุพรรณเขามี สวนอินทผลัมนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะบางทีซื้อมามันไม่ได้มันไม่ได้คัด ถ้าซื้อมาต้นละร้อยสองร้อยเนี่ยโอ้โหอัตราเสี่ยงสูงนะครับที่จะเอามาปลูกเพราะว่า มันไม่รู้มันได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะเพราะว่าตัวผู้มันไม่ออกดอกให้ไม่ออกผลผลิตให้กินแน่ ปลูกไปสักสองสามปีไม่ออกอะไรเสียเวลาเปล่าครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดอยากจะปลูกสวนอินทผลัมเนี่ยก็ต้องลงทุนกับสายพันธุ์มันนิดหนึ่ง คือซื้อตัวเมียเลยเอาประเภทเขาการันตีให้เราเลยว่า ตัวเมียแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเนี่ยบางบาง มันจะมีอินทผลัม เอ่อนำเข้าเป็นต้นกล้าเลยนะต้นละพันกว่าบาทนะ นะครับต้นเท่าคืบเดียว อันนี้เขารับเขารับประกันแน่มันมาเป็นแคปซูลนะครับมาเครื่องบินด้วย เอ่อ คืบกว่าๆเองนะครับ เขาขายต้นละ พันถึงสองพันบาทนะครับเสียค่าภาษีอาจจะถึงสามพันก็ได้ อันนั้นนำเข้ามาอันนี้ตัวเมียแน่ๆ เห็นเขาปลูกกันแถว บุรีรัมย์อ่าบุรีรัมย์เห็นปลูกแล้วเห็นลงทุนแล้วนะครับแล้วก็ออกผลผลิตแล้วสองปีสองปีได้ผลแล้วนะครับก็คือเป็นตัวเมียแน่นอนนะครับแต่เขาลงทุนก็คิดดูแล้วกันต้นละสามพัน ต้นละสามปีต้นละสามพัน ไร่หนึ่งกี่ต้นก็คูณกันไป นะครับนะแต่ว่ามันเป็นพืชที่ตายยากนะครับนะอ่าแต่ว่าก็ดูแลมันตามสภาพนะครับเพราะว่ามันเป็น มันอยู่ได้มันทนแดดทนฝนแต่ว่าตอนที่มันเป็นเด็กอนุบาลก็ต้องดูแลมันดีนิดนึง นะครับ ไร่ของเพื่อนเขาปลูกอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ได้กินแล้วเออได้ขายแล้วด้วยนะครับโอ้เป็นที่ภูมิใจนะครับว่าการลงทุนแต่ยังไม่แต่ยังไม่คืนทุนนะครับเพราะว่ามันกิโลขายกิโลละร้อยสองร้อยกว่าบาทนึกออกไหม ปลูกสักยี่สิบสามสิบต้นเนี่ยมันก็ต้นหนึ่งมันออกผลผลิตสักสองโลสามโล มันก็ยังต้องสักสองสามปีขึ้นไปมันถึงจะได้ค่าต้นทุนมันคืน นะต้นทุนยังไม่รวมต้นทุนในการดูแลนะด้วยแล้วครับผมว่าปีที่สี่ที่ห้านู่นแหละมันถึงจะคุ้มทุนมันถึงจะได้ทุนได้กำไรก็ปีสี่ปีห้า ปีแรกๆก็คือได้ได้รางวัลปลอบใจเจ้าของสวนแล้วว่าเออมันตัวเมียทั้งสวนนะครับนะประมาณนี้นะสำหรับใครอยากจะปลูกอินทผลัมก็ต้องลงทุนนะครับ เอาที่มันเป็นต้นต้นตัวเมียไปไปซื้อต้นละร้อยห้าสิบต้นละสามร้อยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่า เขาไม่ยอมบอกวิธีดูหรือวิธีคัดสายพันธุ์ให้เราว่า มันดูยังไงเพราะเราเราเห็นเราก็อยากซื้อมาปลูกที่บ้าน แต่เราก็กลัวว่ามันจะเป็นต้นตัวผู้นะเอามาเป็นเอาถ้าเป็นต้นตัวผู้ก็เอาเป็นที่อยู่ของกระรอกแล้วกัน นะครับมันยังไงปลูกไปก็ได้แค่ความสวยงามมันไม่ได้เก็บไม่ได้ไม่ได้เก็บดอกออกผลเนาะเออถ้าจะประเภทมีที่ อยากจะปลูกสักสิบต้นยี่สิบต้นเนี่ยโอ้ ลงทุนดีกว่าเออ สิบต้นหมื่นหนึ่งอ่า เนี่ยที่ตีต้นละพันนะ นะสิบต้นก็สามหมื่นแล้วนะเออสวนหนึ่งมีเท่าไหร่ละ ไร่หนึ่งมีปลูกได้กี่ต้นระยะห่างสัก สองเมตรนะ ได้ประมาณสัก สองสามร้อยต้นเอ้ย ห้าสิบหกสิบต้นได้เออคิดดูแล้วกันเป็นแสนนะครับนะ <laughs> เออนะประมาณประมาณนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าแค่สิบต้นก็สามหมื่นแล้วอ่ะเออเออ คิดดูอันนี้เราก็ต้องตั้งค่า สัญญาณนะครับ หรือมีอุบัติเหตุนะเราก็ รักษาความเร็ว เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับ ล็อกไว้นะครับ ตอนนี้ฝนฝนน่าจะห่างยังไม่เข้าฝนดีนะครับแต่เมื่อคืนมาเส้น เอ่อฝนตกเมื่อคืนนี้มีฝนตกแถว เอ่อแถวสุราษฎร์นะครับ แถวสุราษฎร์ธานีมีฝนตก อ่า คิดว่านั่งในศาลาส่องกล้อง อ่าก็เป็นอำเภอนาสารนะครับ เข้านาสารก่อน